บังเดินด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดพิกัดแตกและก็เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะพูดเลยเมื่อล่าสุดนั้นรายที่7มาอีกแล้วกับการโดนลอบวางทุนจากคขเมนครับเหยียบกับระเบิดสําหรับทหารไทยเราซึ่งก็กลายเป็นคขเมนชะตาขาดได้เลยเพราะก่อนหน้านี้เราก็ยื่นคําขาดไปแล้วนะคบว่ามีความชอบธรรมถ้าเกิดมีรายที่7เนี่ยปืนใหญ่สามารถตอบโต้ได้ทนันทีกับพิกัดที่คุณอยู่ยังมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งครับบริเวณบริษัทช่องอานมานั้นทหารขเมนเองก็มีการตอบโต้ยั่วยุฐานใด เราอย่างต่อเนื่อง และก็มาปิดท้ายกับเฉลยศึกของกัมบูชาครับกลายเป็นว่าความจริงปรากฏขอมากกว่าทำฟันและไม่อยากกลับประเทศคัมมนแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าไม่อยากมารายงานแบบนี้เลยเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารไทยที่มีอาการบาดเจ็บน่าจะสาหัสได้เลยครับเนื่องจากมีอัปเดตออกมาจากทางกองทัพบ,บกเองครับบอกว่าด่วนที่สุดเลยนะเวลา9ก้นาฬิกาสานาทีทหารไทยเราครับคนที่ เหยียบกับระเบิดในพื้นที่กองทับภาคที่2บริเวณห้วยตามาเรียก่อนที่จะถึงทางขึ้นเขาพระวิหารครับในสังกัดร้อยรอ6 6 1 1ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ได้ดําเนินการ ส่งตัวด้วยอากาศยานเข้าทำการรักษาณโรงพยาบาลสับสิทธิประสบเรียบร้อยแล้วนะครับหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงไทยเราก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปสําหรับห้วยตามมเรียเองนะครับในพิกัดที่เราเหยียบกับระเบิดนั้นก็เป็นชื่อห้วยที่อยู่ฝั่งตะวันออกติดกับภูมะเขือเลยนะครับจุดนี้เนี่ยอยู่ระหว่างเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือซึ่งกลายเป็นว่า เราดนอีกแล้วนะครับเป็นเป้าหนี้กักกบขเมนอีกแล้วซึ่งขเมนขัดขวางการเก็บกู้ไม่พอนะครับฐานใดเราต้องมาเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ก็เป็นสันดิภาพที่ไม่มีอยู่จริงและก็ไม่มีความจริงใจในการเก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกันเลยอย่าลืมนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยที่เราละตะเวนที่เราทําเกี่ยวกับถนนต่างๆ เรามีการระมัดระวังเป็นอย่างดีครับแต่ก็ไม่ไวคเขมรเนี่ยมีการวางทุนหลักลอบอย่างต่อเนื่องแล้วประกอบกับเมื่อย้อนไปประมาณ1นึเดือนที่แล้วนะครับก็มีการพูดจากเสนาธิการทหารบกเองนะครับก็เป็นท่านพลเอกมนัฐจันดีที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีขาที่7เนี่ยมันเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงกระสุนปืนใหญ่ ไปพิกัดที่ขมิอยู่หน่วยที่ขมิอยู่และเราก็เคยมีการขอร้องให้ขมิเลิกด้วยนะครับว่าอย่าทําแบบนี้ถ้าเกิดอยากจะรบกันเนี่ยก็ประกาศมาตรงๆเลยซึ่งเราก็มีการฝากไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆกับกรณีราดิเจของไทยเรานะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสันติภาพเนี่ยเกิดขึ้นยากมากกับทีของรัฐประทั่รสองครับเพราะจะมีการประจันหน้ากันอยู่ตลอดแล้วเจอกันเนี่ย ถ้าเกิดความเห็นไม่วางมันก็ไม่เกิดแบบนี้นะครับย้ําอีกครั้งว่าฐานในเรามีการรัตะเวนแบบระมัดระวังที่สุดแล้วนะครับไม่ได้ไปเดินเส้นทางมั่วซั่วนนะเราเดินในเส้นทางที่เราเคยเดินอยู่แล้วแล้วรอบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าคำมินตั้งใจเอามาวางตั้งใจเอามาที่จะละเมิดดินแดนของไทยเราแล้วบวกกับเป็นการยั่วยุเป็นการก่อกวนด้วยซึ่งนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยมี่านในเราครับเหยียบทุ่นระเบิดของกัมพูชาเนี่ยที่มีการลักลอบนํามาวางนะ บาดเจ็บหลายนายเลยครับแล้วก็มีฐานหนึ่งหกนายที่สูญเสียอวัยวะแล้ววันนี้เนี่ยรวมเป็นเจ็ดนายกับการสูญเสียอวัยวะเช่นเดียวกันซึ่งไล่มาตั้งแต่16หกกรกฎาคมเลยครับเราเหยียบกับระเบิดคอ,องเมนบริเวณช่องบกหลังจากนั้นวันที่23กรกฎาคมครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณช่องอันมะแล้วก็วันที่28กรกฎานั้นเราเหยียบกับระเบิดบริเวณปรณาสาทต,ตาควาย วันที่9สิงหาคมครับเราเหยียบกับระเบิดบริเวณรอยต่อโดนเอา,ากิษสนาและก็วันที่12สิงหาคมครับเราเหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาเม,มือนทมวันที่27สิงหาคมครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาควายและก็วันนี้ ล่าสุดเลยครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณบริเวณช่องตามเมเรียใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือย้ำอีกครั้งครับทั้งหมดที่ไล่เรียงมานั้นเราสูญเสียวัยวะทั้งสิ้นเลยแล้วแบบนี้จะต้องมีคนที่8คนที่9คนที่10คนที่11ต่อไปหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอทางฝั่งไทยเราเนี่ยแหละครับจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างเพราะไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดให้เราต้องมาระแวงแบบนี้อยู่กับขมนครับเหมือนเราเป็นเป้านิ่งอย่างเดียวนะขมรก็ทําแบบสบายใจพอไม่เหยียบก็ย้ายไปฝัั่่่งทีีออืืนนคมม มีเรื่องราวที่พูดกันมาเยอะมากนะครับว่าถ้าเกิดวางไว้สองสาวันเราไม่ไปเหยียบเราไม่เดินจุดนั้นเนี่ยขเขมีนก็จะย้ายเปลี่ยนฝั่งวางทันทีซึ่งหมายความว่าเขารู้พิกัดเขารู้จุดดีว่าตั้งใจจะจว,วางตรงไหนแล้วก็ถอนออกตรงไหนกันบ้างอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรับมือกันครับกับฝั่งของ,ของเขมรนแล้วก็ต้องมีการตอบโต้ให้ได้สัดส่วนกันนะครับเพราะแบบนี้ทหารแนวหน้านเนี่ย ก็น่าจะสุเฉกํลาลังใจพอสมควรเลยซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับบริเวณพื้นที่ของะพื้นที่สองยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตึงเครียดค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ช่องอันมาหรือว่าอานแซะก็มีคลิปออกมาครับฐานในเราเนี่ยมีการเดินแลตระเวนผ่านมาตรงรั้วลวดหนามที่ทางเขมรน,นั้นยืนอยู่เลยตะโกนทักททยไปซึ่งเขมรครับมีการเยาะเย้ยบอกว่าพูดไทยไม่ได้แต่มันก็โตอตอบเป็นภาษาไทยนะครับเราถามไปว่าพูดไทยได้ไหมเขมรก็ตอบมาว่าพูดไทยไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ก่อกวนยั่วยุจริงๆนะครับแล้วขเมนก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้พร้อมกับไปโพสต์ว่าเจอหมาหลงทางมานี่เป็นสิ่งที่ขเมศโพสนะครับกับการทักทายใจเราเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นการยั่วยุแหละเจอกันอีกสักตั้งเจอกันอีกสักดอกเนี่ยก็ได้เหมือนกันกับขเมศเองก็เป็นในส่วนของประเด็รับผิดที่สองครับถามว่ายังมีความตึงเครียดอยู่ไหมก็คงยังมีนะครับก็คงไว้ใจไม่ได้แหละสำหรับขเมนเองผมก็ย้ําไปหลายครั้งมาก เป็นชาติที่ไว้ใจไม่ได้ครับจากการที่ติดตามข่าวมาไม่ว่าจะเป็นการเจราจาก,การพูดคุยอะไรต่างๆนานา,นานเนี่ยเราอยากไปไว้ใจข่มเ็นโดยเด็ดขาดก็ต้องรออัปเดตกับฝั่งไทยเราอีกรอบหนึ่งนะครับจะมีมาตรการตอบโต้ยังไงกันบ้าง เอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ยังอยู่กับเฉลยศึกของคัมเมนเองแต่ว่าเป็นความจริงปรากฏออกมามากกว่าเรื่องที่แล้วนะครับเพราะกลาหงของไทยเราเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยว่าคมเมนนั้นมีการขอมากกว่าการทําฟันครับก็คือบอกว่าอยู่ไทยมีความสุขและไม่อยากกลับประเทศแล้วซึ่งกลาหงยังมีการยืนยันนะครับว่าการปล่อยตัวเฉลยศึกนั้นไม่ถูกสหรัฐกับมาเลเซียกดดัน แต่อย่างใดอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับมีการออกมาเปิดเผยถึงกระแสข่าวเตรียมส่งเฉลยศึกกัมบูชาเนี่ยกลับบ้านเกิดในวันที่12พฤศจิกาย,ยนนี้ซึ่งก็จะมีการประเมินจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนแต่ว่ามีเหตุเกิดเหยียบกับระเบิดเกิดขึ้นแบบนีน้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะส่งกลับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นล่าสุดเลยครับก็คือเขมนนั้นมีการเรียกร้องขอําฟันก่อนจะส่งตัวกลับไปซึ่งนึกว่าแค่นี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีกครับเพราะบางรายก็ไม่อยากกลับเลยเพราะอยู่ไทยแล้วเนี่ยมีความสุขซึ่งก่อนหน้าน,นี้ก็เคยมีข่าวแว่วเหมือนกันครับว่าเขมนบางรายไม่อยากจะกลับไทย ก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็เป็นกองทัพเคยออกมาปฏิเสธแล้วว่าจริงๆเขมรเนี่ยไม่ได้มีการพูดนะครับแต่ทางกระลาหหมเนี่ยก็บอกว่าขมรไม่อยากกลับไทยบางรายนะซึ่งก่อนส่งตัวกลับเราก็จะมีการสัมภาษณ์ด้วยว่าอยากอยู่ประเทศไทยไหมแล้วการที่เฉลยศึกขมรน,นะครับบอกแบบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเราดูแลเฉลิสึกเป็นอย่างดีอ้วนท้วมสมบูรณ์ตามกฎบัตรสาประชาชาติก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานยืนยันชั้นดีเลยครับที่ขมรน,นั้นจะเอามาเล่นเราไม่ได้กับเรื่องของเฉลยึกเพราะ บางรายเนี่ยถึงกับอยากอยู่ไทยถึงกับไม่อยากกลับบ้านเลยขนาดเป็นบ้านเกิดของเขานะครับยังไม่อยากกลับแล้วแต่ละคนที่เราจับมาไม่ใช่ชาวบ้านนะครับเป็นทหารของฮุนเซนเองแต่ทําไมถึงไม่อยากกลับขมรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สงสัยเหมือนกันกลายเป็นว่ามีมากกว่าดาฟันจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการอนุมัติให้ดาฟันแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดอยากจะดําฟันเนี่ยคนละหมื่นนะเป็นจํานวน7คนที่อยากจะดําซึ่งก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับงบประมาณนี้เอาให้คนไทยดีกว่าครับดีกว่าเอาไปให้ของขมร ก็ไปขอหุนเซนก็แล้วกันถ้าเกิดกลับขมิบไปไม่รู้ว่าจะได้าำันหรือเปล่าหรือว่าจะติด สังเตกันแน่สาหรับเขมรกลับไปรอบนี้นะเพราะเหมือนดีใจเหลือเกินที่ถูกจับอยู่ในไทยมาปิดท้ายกันนี่อีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงเรื่องการเปิดด่านปิดด่านกันบ้างล่าสุดนั้นฝั่งตราดครับสั่งปิดด่านชายแดนกัมพูชาแบบห้ามเข้าออกทุกกรณีตั้งแต่วันที่9พฤศจิกายนเลยครับที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดสั่งปิดชายแดนทุกจุดทั้งขาเข้าและก็ขาออกบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ ซึ่งครั้งนี้ปิดตายทุกกรณีนะครับจะไม่เปิดทุกกรณีเลยเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเรายังมีการผ่อนปรนให้คนไทยกลับเข้าพื้นที่และก็ให้ชาวกัมพูชานั้นเดินทางออกไปได้แต่ต้องทําเรื่องผ่านแดนตามปกติแต่รอบนี้เราปิดตายเลยครับไม่มีการเปิดแต่อย่างใดอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับที่นํามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแต่สิ่งที่ต้องจับตาม,มากที่สุดเลยครับก็คือเรื่องของ มาตรการเด็ดขาดต่อไปสำหรับไทยเราหลังจากที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดรายที่7ย้ำอีกครั้งนะครับว่ารายที่7แล้วที่เราโดนแล้วการเหยียบแบบนี้เนี่ยมันสูญเสียไปทั้งชีวิตเลยนะครับมันเป็นปมในใจว่าเฮ้ยเราทําอะไรขมิดไม่ได้แล้วเรามาเหยียบแบบนี้เนี่ยเหมือนเสียไปฟรีๆซึ่งก็ไม่ได้อะไรกลับมาถ้าเกิดได้แผ่นดินกลับมาเนี่ยเชื่อว่าพี่น้องทหารก็คงไม่เสียใจนะครับหลังจากนี้มารอชมรออัปเดตติดตามกันได้เลย เอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจะเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับคาอัปเดตในคลิปหน้าค